กราบสวัสดีพี่พี่ชาว LINE เกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์เลหลังการ์ดตัวละครล้มละลายนะครับ ก็จะมีประกอบไปด้วยกันทั้งหมด สี่ ใบเลยนั่นเองนะครับ ก็มาดูกันนะว่ามีการ์ดอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกเลยนั่นก็คือ Evo Anubis นะครับ ก็เป็นสายจัดโอลิมปิกแล้วก็พื้นที่เอฟเฟกต์หมอกนั่นเองนะครับ ส่วนถัดมานี่เป็น Evo อาชานะครับ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ ที่ได้กลับมารีหลังอีกครั้งหนึ่งนะ ตัวที่สามนะครับก็เป็นสายเอ่อจะบอกว่าเป็นสายไฮบริดก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่าน้องเนี่ยแอบวิกเก่งมากเลยนะครับ จากแต่ก่อนเนี่ยเคยเป็นเปอร์เซ็นต์ในการผุดนะครับเมล็ดพันธุ์เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตอนนี้ก็คือฉายาโดน nerf นะครับ เก่งเกินจนโดน nerf ตัวแรกในเซิร์ฟไทยเลยนะครับ ที่แบบเห็นเปอร์เซ็นต์ชัดเจนเลยนะครับ ว่าถูก nerf ลงมานั่นเองนะสำหรับ Evo d i l i t นั่นเองนะครับ และตัวถัดมานะครับก็เป็นเหมือนตัวแรกเลยนะครับ แต่ว่าอัปเกรดความสามารถที่เพิ่มเติมเข้ามาให้แกร่งยิ่งขึ้น แล้วก็ตัดบาง skill ออกไปนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ Evo ผู้พิพากษา Anubis นั่นเองนะครับ โอเคสำหรับอีเวนต์นี้นะครับใช้วัตถุดิบในการตามหาเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ นั่นก็คือสมุดอัญเชิญ Anubis นะครับสี่ สี่ชิ้นนะครับเป็น S นะ แล้วก็ A บวกนะครับจะเป็นปากกาของผู้พิพากษานะครับ A เนี่ยจะเป็นคำตัดสินแล้วก็คำตัดสินที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็จะหาทั้งหมดเอ่ออย่างละสี่นะครับ A บวกเนี่ยจะเป็นอย่างละสี่เหมือนกันนะครับ A เนี่ยอย่างละห้าใบนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ ก็วัตถุดิบนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหาได้จากไหนนะครับ ก็ต้องมาสุ่มนะครับในอีเวนต์ Jackpot Festival เท่านั้นนะครับ มีให้สุ่มแบบสุ่ม Jackpot สิบ เพชร แล้วก็ Jackpot ห้าสิบ เพชรได้นั่นเองนะครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถมากดใบทองนะครับ เพื่อได้สุ่มคะแนนของขวัญนะครับ แล้วก็ได้เพชรบวกเพิ่ม สอง เม็ดด้วยนั่นเองนะครับ ก็จะสามารถเพิ่มอัตราในการสุ่มแจ็คพอตได้นั่นเองนะ โอเค ในส่วนนี้นะครับ มีอัญมณีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ นั่นก็คืออัญมณี costume นะครับของทั้ง สาม ตัวเลยนะครับ ตัวแรกนะครับนั่นก็คือไดลิสนะครับ costume ไดลิสทำอะไรได้นะครับ ทุกๆโอกาสทอยลูกเต๋าของฉันนะครับ โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่ซูเปอร์นะครับ สูงสุด สอง ขั้นนะ ก็เป็นโล่ซูเปอร์นะครับ โล่สีทองนั่นแหละ แบบเดียวกันเลยกับนะครับ แต่ว่าเป็น costume ทั้งทีเนี่ย ดันไม่มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้เลยนะครับ แบบอัตราการเติบโตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมมองว่าถ้ามันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้อ่ะ น่าดึง น่าดึงดูดมากเลยนะครับ เนื่องจากว่า costume ก็สวยเก๋เลยนะครับ เป็นโมเดลร่างที่เอ่อ April Fool Day ด้วยนะครับ ตัวนี้นะ โอเคเนาะ มา มาดูตัวที่สองนะครับ อัญมณี costume ผู้พิพากษาอนุบิสนะครับ ก็จะเป็นร่างนี้ไปเลยนะครับ เป็นน้องหมาสีขาวไปแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่รู้จะพูดยังไงดี <laughs> ทำไมมันถึงไม่เป็นแบบ อนุบิสแล้วก็เป็นกรอบสีม่วงไปเลย อันนั้นน่าจะดูดีกว่านะครับ อันนี้มาเป็นน้องหมานะครับ อันนี้คือ ผมก็ชั่งใจอยู่นะครับ ว่าจะเติมมารีวิวดีไหม แต่ว่าขอคิดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการ์ดที่ผมไม่ค่อยหยิบมาเล่นแล้วสักเท่าไหร่นะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวไงผมจะไปสรุปให้รับฟังอีกทีก็แล้วกันนะครับสำหรับความสามารถของอัญมณี costume ผู้พิพากษานะครับทำอะไรได้ก็คือ skill เดียวกันเลยนะครับกับ costume ไดริสนะครับก็คือชาร์โลซูเปอร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์แต่อย่างใดนะ ถัดมานะครับตัวสุดท้ายนั่นก็คืออัญมณี costume อนูบิสนะครับก็เป็นร่างน้องหมาสีดำนะครับโอ้โหแต่ความสามารถนี่ดีนะ ผมอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับก็คือใน turn ของฉันเนี่ยเมื่อตก landmark ของตัวเองมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark ทันทีแล้วก็เคลื่อนย้ายนะครับก็เป็น skill เหาะเหินเดินอากาศนั่นเองนะครับโอเคก็ สงวนราคาไว้ที่ ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ อืมตรงนี้นะครับเป็นแบบเลือกด้วยนะครับก็คือสามารถซื้อได้สี่ครั้งต่อ ไอ ดี นะครับในกล่องนี้ก็จะประกอบไปด้วยอัญมณีสามแบบที่ผมกล่าวถึงแล้วก็ อัญมณี costume ของอาชานะครับมาดูของอาชาหน่อยก็แล้วกันนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจที่อยากสะสม costume ของน้อง costume ของน้องสวยมากเลยนะสำหรับอาชานะครับก็เป็นความสามารถนะครับ มาถึงพื้นที่ของฉันนะครับมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะล็อกค่าผ่านทางที่ถูกคูณแล้วสุ่มเก็บค่าผ่านทาง สองสี่แปด เท่านะครับก็เป็น skill ล็อกค่าผ่านทางที่ถูกคูณนั่นแหละนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็ เดี๋ยวไปฟังสรุปก็แล้วกันนะครับว่าผมคิดเห็นคิดต่างกันยังไงกับอีเวนต์นี้นะครับส่วน อีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับที่ทางเกมได้เพียบพร้อมแล้วก็ spoil ให้แล้วนะครับตรงไหนเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยก็คือบ้านโล่ป้องกันนะครับเจ้าตัวจี้นี้เคยเป็นจี้ที่เคยเข้ามาให้ทดลองในครอบครัวแล้วนะครับแต่ว่าก็มาเข้าจริงๆนะครับมาให้เราหาแบบถาวรเลยนะครับ เจอกันอีกทีวันที่หนึ่งนะครับพฤษภาคมวันวันจันทร์เลยนะครับบ่ายสองอัปเดตได้นะครับก็สามารถมาสุ่มหาได้นะครับทางนี้ท่านก็จะมีจี้หลากหลายเลยนะครับที่มาเลหลังด้วยในรอบนี้นะครับโอเคยังไงผมก็จะขอไปพูดในส่วนของรีวิวอีเวนต์จี้ก็แล้วกันนะครับในคลิปนี้ก็จะขอพูดแค่ รีวิวอีเวนต์การ์ดนะครับส่วนพี่ๆท่านใดอยากเห็นความสามารถหรือเปอร์เซ็นต์นะครับเราไปดูที่จี้ข้างล่างแล้วก็กดคำว่าอันดับมาใหม่นะครับน้องก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับให้เรามาสำรวจเปอร์เซ็นต์แล้วก็ชั่งใจความสามารถได้เลยนะครับว่ามันน่าหาหรือเปล่าก็ใน part ส่วนของการสรุปอีเวนต์นี้นะครับก็มาฟังความคิดเห็นส่วนตัวของผมเลยก็แล้วกันนะครับอันนี้ขอย้ำอีกทีนะครับว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะพี่ๆสามารถคิดต่างกันได้นะครับในอีเวนต์นี้นะครับผมมองว่าเป็นอีเวนต์ที่เหมาะกับการเก็บเพชรมากที่สุดเลยนะครับเนื่องจากว่าการ์ดที่มารีหลังในรอบนี้เนี่ยเป็นการ์ดที่ เก่ามากแล้วนะครับอันนี้ขอพูดได้เลยว่าเก่ามากแล้วคือไม่นับตัวของผู้พิพากษาตัวเดียวนะครับสำหรับตัวของอนูบิสเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับในเรื่องการโจมตี debuff เอฟเฟกต์เลือดไหลในแถวนะครับแล้วก็มีแปลนในตัวนะครับมีจัดงานการโจมตีนะครับแล้วก็มี land ผุดให้ด้วยนะครับอันนี้ก็ มองว่ามันเป็นการ์ดที่เล่นสนุกดีนะครับ แต่ว่าไม่ไม่เหมาะกับการไปเล่นในลีกเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าเทียบกันเลยกับตัวอนูบิสร่างนะครับ แล้วก็เป็นร่างผู้พิพากษาเนี่ย ผมเชียร์เป็นร่างผู้พิพากษาเท่านั้นนะครับ ในอีเวนต์นี้สำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังปั้น ไอ ดี นะครับ แล้วก็มีเพชรที่แบบพร้อมที่จะบวกกับการ์ดสักตัวหนึ่งนะครับ ที่พอจะไต่เต้าต่อไปได้นะครับ แต่ว่าก็ควรระมัดระวังวัตถุดิบอีเวนต์รอบนี้ด้วยนะครับ ค่อนข้างโหดเลยนะครับ อัตราการ drop เนี่ยค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็หาวัตถุดิบเยอะ เยอะมากนะครับ อันนี้ขอบอกนะ โอเค พูดต่อนะครับสำหรับผู้พิพากษาอนุบิสเนี่ยผมให้ภาษีดีกว่านะครับ ร่างอนุบิสตัวแรก เนื่องจากว่ามันมี skill ขังฟองให้นะครับ ก็คืออย่างน้อยถ้าอีกฝ่ายมีกันตายหนึ่งรอบอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถขังฟองแล้วก็รอให้เขาจ่ายค่ามาทางได้อีกรอบเช่นกันนั่นเองนะครับ แล้วก็มี skill อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศในตัวให้เลยนะครับ ก็เป็นสร้างเอ่อก่อสร้างแล้วก็กระโดดกลับไปยังตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็มีล็อกค่าพันทางเมืองคูณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือดีมากๆนะครับ ก็คือ ไม่ต้องไปเติม costume แบบอาชาก็ได้นะครับ ก็คือมี skill เมืองแพงให้ในตัวเลยนะครับ แล้วก็จะมีจัดโอลิมปิก แล้วก็สลายป้องกันการดึงนะครับ สลายป้องกันการดึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็น skill สลายโล่แบบสลายพวก skill ป้องกันเอ่อพวกหมวกเกี้ยวนะครับ หรือว่าเป็น orb รองอย่างเงี้ยนะครับ orb เสริมที่ป้องกันการดึงแม่เหล็กได้นะครับ อันนี้คือสามารถสลายได้นั่นเองนะครับ โอเคเนาะ ก็จะมี skill ที่ครบเครื่องมากกว่านะครับ ส่วนพวกโดน อะไรในตัวของอนุวิทย์อย่างเงี้ย ผมมองว่าไปใส่โดนพวกโดนในประเทศจะดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะ ถัดมานะครับก็เป็นตัวของ Evo d i l i t นะครับ ที่ผมให้ถัดลงมาจากตัวของผู้พิพากษาเลยนะครับ เนื่องจากว่าน้องเคยติด top meta ครั้งแรกเลยนะครับ ที่น้องเข้าเซิร์ฟมานะ นั่นก็คือ skill ผุดเมล็ดพันธุ์นะครับ จากเดิมเนี่ยมันแต่ก่อนเนี่ยมันเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้องโดน nerf หั่นเปอร์เซ็นต์ลงมานะครับ เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็เป็นตัวแรกนะครับที่ได้นิยามว่าเป็นการ์ดที่ถูก nerf ใบแรกแบบเห็นเปอร์เซ็นต์ถูกลดแบบชัดเจนนะครับ ก็ ก็ถือว่า <laughs> โอเคแล้วนะครับ ส่วนตัวที่มุมมองผมมองว่ามันมันก็ โอ พี จริงๆนะครับ ตัวของไดริสเนี่ย แต่ว่าใน เอ่อเกมแบบ Public หรือว่าเกมแบบทั่วๆไปนะครับ ที่ไม่ใช่ลีกเนี่ย ก็ยังคงสามารถมองเห็นน้องได้อยู่นะครับ ก็จบวิกได้ไวเหมือนกันนะครับ พอๆกันเลยกับ เจ วอ หรือว่าพิวนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับพี่ๆท่านใดที่เป็นสายวิก แล้วก็จะอยากได้การ์ดที่มันเป็นการ์ดเก่าแล้วก็สะสมได้นั่นเองนะครับ โอเค ถัดมานะครับ อย่าง อีโวอาชานี้คือบอกได้เลยนะครับว่าตก meta ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เนื่องจากว่าการมาของคีมุนนะครับ แล้วก็ costume ของคีมุนเนี่ยมันทำให้ ตัวของน้องเนี่ยเล่นลำบากมากนะครับ อย่างมันไปเจอตอของตัวเกล็ดหิมะนะครับของคีมุนนะ ซึ่ง อาชาเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้อง combo ย้ายกลับมายัง landmark ของตัวเองนะครับ combo ของอาชาคืออะไรก็คือมันจะส่งนะครับกงจักรไปโจมตีฝ่ายตรงข้ามก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะ teleport ไปหาฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็ลุ้นอีกต่อหนึ่งนะครับในการส่งฝ่ายตรงข้ามไปยัง landmark ที่เราเลือกนะครับ อันนี้แหละนะครับ ประเด็นคือจังหวะแรกที่ตก landmark ตัวเองนะนะครับ หรือว่าพื้นที่ใดๆก็ตามนะครับ มันสามารถเสี่ยงต่อการผุดเกล็ดหิมะของคีมุนได้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าน้องเนี่ยหายไปตั้งแต่ซาโฮมาแล้วแหละนะครับ พี่ๆก็สามารถชั่งใจได้เลยนะครับว่าตัวนี้ตัดออกไปได้เลยนะครับ ตก meta แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ meta นี้ก็เล่นยากแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยแนะนำแล้วนะ แต่ถ้าแบบว่าอยากได้สะสมก็สามารถเก็บเป็นคอลเลกชันได้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับการประกอบการตัดสินใจนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ก็คิดว่าน่าจะช่วยพี่ๆได้เยอะนะครับ ว่าจะทำการ์ดใบไหนดีนะครับ แต่ถ้าพี่ๆนึกไม่ออกจริงๆนะครับ ว่าการ์ดที่จะควรทำใน meta patch ปัจจุบันของเซิร์ฟไทยตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ แนะนำให้ดู top สิบ เลยนะครับ คือการ์ด top สิบ เนี่ยอ่ะผมให้ถึง top สิบห้า ก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมผู้พิพากษาก็ติด top สิบห้า เช่นกันนะครับอืมมันก็ยังคงนิยมไปเจอในลีกอยู่นะครับ ตัวเนี้ยยังเจออยู่นะครับ แต่ว่าร่างแรกเนี่ยไม่เจอแล้วนะครับเนี่ยตกไปแล้วนะครับ ไม่เจอแล้วนะ ยิ่งอาชาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่เจอเลย top สิบเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการ์ดที่คนนิยมนำไปใช้ไต่ลีกมากนะครับ แล้วก็เล่นในเกมแบบ public ทั่วไปนะครับ ก็ยังคงเห็นได้อยู่ แล้วก็นิยมใช้มากกว่าการ์ดที่หลังจากมากกว่า top สิบ ไปนะครับเห็นไหมตัวตัวดีดีอย่างเงี้ยนะครับที่เพิ่งมาก็ยังนิยมใช้ในลีกอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ยังเห็นนะ ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมจะแนะนำพี่ๆได้นะครับสำหรับอีเวนต์นี้ผมก็ขอเก็บเพชรก็แล้วกันนะครับ ไม่ขอไปต่อนะ ก็ฝากพี่ๆก็แล้วกันนะครับว่าจะทำอีเวนต์นี้ดีไหมนะครับ ส่วน costume นะครับ costume ก็สามารถหาได้จาก สอง ช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเติมเงินแก้ปัญหา ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ เคลียร์จบทุกอย่างเลยนะครับ หรือจะเป็นการตามหาด้วย festival นะครับ จะมีเป็นอัตราการ drop ตัวนี้นะครับ การ์ด B ตัวนี้นะครับ คือชิ้นส่วนอัญมณี costume นะครับ เก็บได้ สิบ ใบนะครับ ก็สามารถนำมาแลกเปลี่ยนเป็นอัญมณี costume ตัวไหนก็ได้นะครับ จำกัด หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง ไอ ดี นั่นเองนะครับ ก็อัตราการ drop ค่อนข้างแรงนะครับ ในตัวของแม้แต่ Mega Jackpot เองนะครับ เห็นไหม ชิ้นส่วนอัญมณี costume B หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ คืออัตราการ drop น้อยที่สุดแล้วนะครับ ใน Mega Jackpot ไม่ว่าจะเป็น Mega Jackpot หรือสุ่มแจ็คพอตแบบปกตินะครับ อันนี้คือถ้าดวงดีก็ได้นะ แต่ว่าถ้า อัตราการ drop ขนาดนี้ผมแนะนำว่าเติมไปเลยดีกว่านะครับ มันจะได้จบทุกๆปัญหาไปเลย <laughs> นะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วน costume อะไรยังไงพี่ๆสามารถสอบถามคอมเมนต์เพิ่มเติมได้ในคลิปนะครับ ผมจะแนะนำอีกทีก็แล้วกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมเชียร์เป็น costume ของผู้พิพากษานะครับ คือมันดีอะนะ เป็นชาร์จโล่ super shield แล้วก็ประหยัดช่องจี้ได้ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีเพิ่มอัตราการ แสดงผลก็ตามนะครับ เวลาที่มันไม่แสดงผลนะ มันก็ยังคงน่าเติมอยู่ดีนะครับ ได้โล่ทองมาเนี่ยกันพวก skill ขังคุกได้ดีเลยนะครับ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวอีเวนต์การ์ดที่มาเลยหลังในรอบนี้นะ ก็ไว้ช่วยพี่ๆประกอบการตัดสินใจได้นะครับ ก็สอบถามเข้ามากันได้ทั้งหมดเลยนะครับว่า อยากจะให้ผมช่วยแนะนำอะไรบ้างนะครับ จัดที่ยังไงนะครับทำอีเวนต์ควรทำหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ